นะครับในการดำเนินชีวิตและก็เพื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษาในระดับขั้นที่สูงสูงขึ้นไปตรงนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เรามาศึกษาเพื่อที่จะหาความรู้ เพื่อการนำไปประกอบอาชีพก็ดีเพื่อการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขก็ดีนะครับเนี่ยเพื่อเป็น แนวทางหรือเพื่อเป็นแสงสว่างของชีวิตนั่นเองนะครับการศึกษานี่สำคัญ เพื่อเป็นแสงสว่างเปรียบเสมือนกับการเดินทางไปในที่มืดเราจำเป็นจะต้องมีแสงสว่างแสงเทียนนะครับส่องทางไปการศึกษาก็เปรียบเสมือนกับแสงเทียนที่คอยชี้ทางคอยนำทางให้เราประสบผลสำเร็จในชีวิตตามจุดมุ่งหมายที่ของแต่ละคนได้วางไว้ไหนใครโตขึ้นน้องอยากเป็นอะไรครับโตขึ้น อ่าอีกไหนใครตั้งความหวังไว้แล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับพี่ป หกต้องมีความหวังนะกล้าที่จะฝันแล้วก็กล้าที่จะเดินไปตามฝันพี่ป หกอยากเป็นอะไรครับ หมอพยาบาลตำรวจแพทย์ครูภารโรงอยากเป็นอะไรครับ อยากเป็น สมมุติเอาสมมุติก่อนสมมุติความฝันก่อน
อยากเป็นหมอ
เก่งมากครับพี่อยากเป็นหมอแล้วก็พนมมือตบด้วยปรบมือให้พี่หน่อยครับ อยากเป็นหมอคนอื่นนะครับอยาก